สวัสดี FC ทุกท่านลูกค้าทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆ คนไทยทั่วทั้งประเทศไทย แล้วก็คนไทยที่ไปทำงานในต่างแดนทุกๆท่านนะคะ ฝากความคิดถึงความห่วงใยด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ วันนี้กลับมาเจอกันค่ะที่อู่หรรษานะคะ เรามีนัดเตรียมตัวที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะคะ ก็เป็นรุ่น Isuzu Robocop หัวแคปนะคะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง 4HK ค่ะ 214 สูบ common rail เทอร์โบนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีเขียวค่ะ เขียวตองอ่อนนะคะ ติดเป็นฟิล์มสีดำค่ะ โรบคอปคันนี้เป็นโรบคอปหัวแคปนะคะ เครื่อง 4HK ค่ะ ชุดแต่งตามภาพที่เห็นนะคะ มีหมวกค่ะกระจกจอจานนะคะ เป็นเลสนะคะ และพวกกระจกนาซาเต็มราวนะคะ แก้มซี่กระจังกันชนค่ะปังตอมือเปิดประตูกันศาสตร์ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นคัสซีนอกค่ะลูกค้า ราคาจบพร้อมใช้งานของคันนี้อยู่ที่ 930,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนมองหารุ่นนี้อยู่ทางอู่ก็มีให้เลือกชมอยู่ตอนนี้ว่างอยู่ 3 คันนะคะ ที่ลงมาใหม่ก็ถ้าชอบก็แวะมาเยี่ยมชมนะคะ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตรีวิวรอบๆคันของคันนี้ให้ได้ชมกันนะคะ กระบะของคันนี้ค่ะ ความยาวอยู่ที่3เมตร60เซนนะคะ รวมฝาท้ายค่ะ เสา 80 ระแนง 2 ไม้นะคะ ฝาข้างความสูงของคันนี้อยู่ที่ 50 เซนค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในคอนโซลหัวเก๋งของคันนี้กันบ้างนะคะ สีเขียวตองอ่อนนะคะ คันนี้สวยเลย ภายในคอนโซลตัวนี้ค่ะ นวมพวงมาลัยหนังแก้วก็เป็นสีเหมือนตัวรถนะคะ เขียวตองอ่อนนะคะ ส่วนตัวเบาะค่ะ เป็นลายแดงกลางขอบดำนะคะ ตัวสีแดงนะคะ ตะเข็บเหลืองเนี่ยเป็นหนังแก้วนะคะ ลูกค้า ส่วนเบาะแคปก็เป็นดำตะเข็บแดงนะคะ ภายในทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ รอส่งมอบนะคะ เรามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ส่วนแกนคันโยกดำนะคะพ่นแกนเป็นสีแดงตามนี้เลยค่ะ คันนี้ก็เป็นยาง 825 ขอบ 16 นะคะ กระทะมีคิ้วนะคะ 6 น็อตนะคะ ตามนี้เลย ยางใหม่ทั้ง 6 เส้นค่ะลูกค้า ถังลมของคันนี้นะคะ เป็นอลูมิเนียมตามนี้เลยค่ะ แต่ด่วนนะคะ ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมมานะคะ ตัวนี้เป็นแต่ด่วน2ปากค่ะ แบตใหม่ทั้ง2ลูกค่ะ ลูกค้าทำที่ล็อกให้เรียบร้อยเลย การเดินท่อของคันนี้นะคะ เราทำเป็นท่อเอสเลทไทเทปลาย4นิ้วออกตรงกลางระหว่างคัสซีนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูแหนบของคันนี้กันบ้างนะคะ แหนบของคันนี้แหนบหลังนะคะ เสริมให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานรวมกับแหนบที่มาจากญี่ปุ่นนะคะ ของคันนี้อยู่ที่8ตัวค่ะลูกค้า เป็นคัสซีนอกค่ะ ตัวรองคัสซีนะคะก็ใช้ตัวหนาค่ะเหล็กแบนอยู่ที่15 มิลนะคะ ตามนี้เลย ของเหลวช่วงล่างน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะคะ ก็เปลี่ยนเติมให้ใหม่ค่ะ ตอนเลื่อนช่วงล้อเข้าทุกคันนะคะ ลูกค้าตามนี้เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ข้างๆเต็มคันกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวตองอ่อนค่ะ เล่นลายเสาหน้าเสาท้ายเป็นลายเพชรนะคะ แถบกลางฝาข้างก็เล่นลวดลายให้ด้วยนะคะ ตามนี้เลย ติดเป็นฟิล์มสีดำค่ะ หัวแคปโรโบคอปคันนี้นะคะ เป็นคัสซีโน่ค่ะ ส่วนตัวการ์ตูนข้างหลังค่ะ เป็นลูฟี่สายฟ้าตามนี้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทรงฝาท้ายของคันนี้กันบ้างนะคะ ฝาท้ายของคันนี้ค่ะทำเป็นทรงปากนกแก้วนะคะ งับข้างนะคะ หัวช้างคู่ค่ะ ดันท้ายค่ะ ใส่ให้เรียบร้อย บังฝุ่นหลังเต็มผืนแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า เล่นลายเป็นลายเพชรนะคะ ติดไฟส่องป้ายให้เรียบร้อยนะคะ ตามนี้เลย ข้างหลังนะคะ ติดแผ่นป้ายเป็นลายธงชาติเต็มผืนนะคะธงชาติอังกฤษเนาะ ข้างหนึ่งกันนะคะ รถตัวจริงสวยมากนะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจ มองหารถดำไปใช้งานก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนแวะมาดูได้นะคะ ที่อู่หรรษาของเราค่ะ ถังน้ำมันคู่รถของคันนี้มาที่ความจุ 100 ลิตรตามนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นคัสซีนอนะคะคัสซีนอของโรโบคอปนะคะ จะมีรูเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ตามภาพที่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวดูคอนโซลอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ คอนโซลหน้านะคะ วิ่งไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าติดรถไปด้วยนะคะ ได้น้ำติดรถให้ไปดื่มตามทางด้วยนะคะ ตามนี้เลย เบาะเป็นแดงขอบดำนะคะ หนังแก้วตรงกลางนะคะ ตะเข็บครีมนะคะ ตัวนี้ตะเข็บสีเหลืองๆเนาะ สวยเลยนะคะ ลูกค้า โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็พาทุกท่านมาชมเป็นโรโบคอปหัวแคปเครื่อง 4HK ค่ะ 210 4 สูบ common rail เทอร์โบนะคะ คันนี้ก็จะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ จากเมืองนอกนะคะ จาก เมืองนอกที่ไปทำงานอยู่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ โทรมาสอบถามรถก็ให้ลูกชายมาดูมาจับจองนะคะ แล้ววันนี้ก็จะได้ฤกษ์มารับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ขอให้ลูกค้านะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัยทุกท่านนะคะ ไปทำงานก็ขอให้กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนะ คิดและหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกอย่างนะคะ ลูกค้า ฝากความห่วงใยความคิดถึงไปถึง FC จากเมืองนอกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปจากทางอู่หรรษานะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ คลิปนี้ก็พามาชมเป็นรุ่นนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู่หรรษาของเราด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางค่ะลูกค้าไม่ว่าจะเป็น YouTube ค่ะ Facebook หรือว่าแฟนเพจนะคะ อู่หรรษาก็สามารถติดตามเข้าไปรับชมรถจากทางอู่ของเรากันได้นะคะ มีรถเข้ามาใหม่หรือว่าเตรียมตัวที่จะส่งมอบให้ลูกค้า เราก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมพร้อม ๆ กันเลยนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ